วันนี้สำหรับลูกเณรนะคะหลวงแม่อยากจะพูดถึงวันนี้วันที่สิบสามวันอาทิตย์ที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ได้พูดสิ่งที่พูดไปแล้วในภาษาอังกฤษหรอกเพราะว่า ลูกก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าลูกเข้ามาบวชเป็นยังไงนะคะวันนี้อยากจะพูดถึงหัวข้อธรรมะว่าด้วยเรื่องสังขตะกับอสังขตะธรรม สังขตะ สังขตะแปลว่าสิ่งที่ประกอบกันขึ้นอสังขตะก็คือไม่ได้ประกอบไม่ได้ประกอบอสังขตะนี่มีอย่างเดียวนะคือพระนิพพาน นอกนั้น นอกเหนือจากพระนิพพานล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะที่ประกอบกันขึ้นทั้งสิ้น ประกอบกันขึ้นแปลว่ามันไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ มันอิงอาศัยคนอื่นประกอบกันขึ้นลูกต้องอิงอาศัยคนอื่นหรือเปล่าลูกเณรน้อยๆเนี่ยต้องต้องอิงอาศัยคนอื่นหรือเปล่าอิงอาศัยที่นั่งอยู่เนี่ยอะไรนั่งอยู่ ธาตุทั้งสี่เป็นการอิงอาศัยของธาตุทั้งสี่ที่ประกอบกันขึ้นเมื่อเราชัดเจนนะคะว่าเรานี่ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ balance ถ้าหากว่าเราไม่สมดุลในธาตุดินน้ำลมไฟ วันก่อนนั้นใคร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 มีไข้คะใครเป็นไข้ ใครเป็นไข้ อ่าลูกเป็นไข้ใช่ไหมเป็นไข้นี่หมายความว่าไง ธาตุไฟมันแรงไป ธาตุไฟมันแรงไปมันไม่พอดีกับดินน้ำลมที่อยู่ในตัวเรานะคะเราก็เลยมีอาการเป็นไข้นะคะถ้าหากว่าท้องเสียวันก่อนใครท้องเสียวิ่งจุดๆธาตุน้ำมันเยอะไปอู้ระบายใหญ่เลยนะคะระบายออกใหญ่เลยในการประกอบกันขึ้นเป็นตัวเราธาตุทั้งสี่ต้องสมดุลจึงจะเรียกว่าเรามีสุขภาพดีถ้าธาตุทั้งสี่ไม่สมดุล ลมขึ้นเอิกอากเอิกอากนะคะลมดันท้องเนี่ยไม่สบายไม่สมดุล แต่ธาตุทั้งสี่นี้ที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเรานี้ มันอิงอาศัยอยู่กับ มหาภูตธาตุใหญ่ ในจักรวาลในจักรวาลนะคะในจักรวาลใหญ่นี้เราก็มีธาตุทั้งสี่เหมือนกันแต่ธาตุทั้งสี่นั้นเป็นมหาภูตธาตุนะคะส่วนธาตุทั้งสี่ที่เราขอยืมมาเพียงเวลาชั่วคราวนั่งอยู่นี่เดินอยู่นี่พูดอยู่นี่นะคะก็คือธาตุทั้งสี่ที่เราขอยืมมาเป็นตัวเราสมมติเบ็ดเสร็จว่านี่คือธรรมนันทา ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูของกูใครอย่ามาทำอะไรนะอย่ามาหยิบจีวรของฉันไปนะฉันจะโมโหมากเลยนะคะยึดมั่นถือมั่นเบ็ดเสร็จเสร็จสับว่าเป็นตัวเราตัวกู แต่แท้ที่จริงแล้วเราก็เหมือนกันกับคนอื่นในแง่ที่ว่าเราก็เป็นธาตุทั้งสี่ไงสมมุติมาขอยืมมาขอยืมมาใช้ เพียงชั่วระยะหนึ่งนะ เพียงชั่วระยะหนึ่งและในท้ายที่สุดแล้วธาตุทั้งสี่ที่ ธรรมนันทาขอยืมมาเนี่ยก็ต้องคืนมหาภูตธาตุใหญ่ คุณเมตตา เอาไม้ค้ำตาไว้ ตาโตๆ เอาไม้ค้ำตาไว้ไม่งั้นก็ลงไปล้างหน้า นะลงไปล้างหน้าไป ธรรมนันทาก็โมโหนะ ธรรมนันทาก็โมโหเพราะว่าสอนมาเหนื่อยเหนื่อยแล้วตั้งใจจะมาสอนเรื่องสังขตะกับอสังขตะลูกเณรก็หลับใส่เนี่ย นะคะก็เกิดอาการโมโหโมโหเพราะมีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเราเราออกจะตั้งใจเต็มที่นะด้วยวัยขนาดนี้ใกล้ๆจะคืนมหาภูตธาตุทั้งสี่อยู่แล้วเนี่ยนะ ยังไม่สนใจ เออก็ก็เกิดอาการโมโหเล็กๆไม่ไม่ใช่โมโหเรียกอะไรคะไม่พอใจ ไม่พอใจนะคะเพราะว่ามีกูอยู่มีกูอยู่นะคะมีกูที่รับรู้อยู่ให้ลูกเข้าใจคำว่าสังขตะกับอสังขตะทีนี้จะขยับมาอีกหัวข้อหนึ่งเกี่ยวเนื่องกันนะเกี่ยวเนื่องกันก็คือไตรลักษณ์กฎของไตรลักษณ์ กฎของไตรลักษณ์นี่ ก็คือไตรลักษณ์แปลว่าอะไรคะไตรแปลว่าอะไรคะสามลักษณะสามอะไรธรรมลักษณะอยู่ไหนธรรมลักษณะยกมือสิคะธรรมลักษณะลัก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 ษณะลักษณะสามเป็นกฎที่เราทุกคน ต้องสังกัดหนีไม่ได้ต้องสังกัดอยู่กับกฎไตรลักษณ์ก็คือ อนิจจังไม่เที่ยง impermanent นะคะ เป็นทุกขัง ทุกขังคือทนอยู่ไม่ได้ทนอยู่ในสภาวะนี้ไม่ได้ นะลูกลูกเข้าใจไหมคำว่าทนอยู่ไม่ได้หมายความว่ายังไง ตอนนี้ทนอยู่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ทนอยู่ได้พอพอขึ้นมานั่งสักสักสิบนาทีเนี่ยปรากฏว่าหลวงแม่ก็บอกเณรเณรนั่งไปอย่างนี้นะไม่กระดุกกระดิกอีกสามชั่วโมงทุกข์ไม่ทุกข์ทุกข์แล้วมันทนอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้นั่นแหละทุกข์เป็นลักษณะนั้นน่ะมันไม่สามารถจะอยู่ในสภาพนี้ได้ค่ะ หมายถึงอื่นๆด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะลูกเณรนะของซื้อมาใหม่เอี่ยมนะลูกของซื้อมาใหม่เอี่ยมวางไว้ตรงนี้นะคะไม่ได้แตะเลยไม่ได้ใช้เลยนะคะห้าปีผ่านไปมันทนอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมไม่ได้มันต้องเก่า เนี่ยคือสภาวะทุกข์ที่ เราทุกคน มีเราทุกคนเป็นเราทุกคนเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโลกมีทุกข์ไม่ทุกข์มันในภาษาพระนะสภาวะทุกข์นี่มีทุกคนมีทุกคนไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านเพราะฉะนั้นฉันไม่ทุกข์ไม่จริง ไม่จริงเพราะว่าความสุขของเศรษฐีร้อยล้านนั้นขึ้นอยู่กับร้อยล้านใช่ไหมถ้าเอาร้อยล้านออกไปเศรษฐีจะทุกข์หรือสุข เศรษฐีเศรษฐีก็ทุกข์เหมือนกันนะคะเพราะความสุขหรือความทุกข์ของของเศรษฐีนั้นขึ้นอยู่กับกำลังพูดถึงเรื่องขึ้นอยู่กับใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่อยู่นอกตัวนอกตัวของเศรษฐีในกรณีที่เรายกขึ้นมาพูดเนี่ยเศรษฐีความสุขของเศรษฐีขึ้นอยู่กับเงินร้อยล้านนั่นแหละพอเศรษฐีไมนัสลบร้อยล้านออกไปเศรษฐีสุขหรือทุกข์ทุกข์ทุกข์เหมือนกันนะคะ ในลักษณะไตรลักษณ์สามนะลักษณะสามที่เราทุกคนสังกัดนะ อันนี้จังไปแล้วใช่ไหมคะไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ไม่ได้ค่ะมันอยู่ในภาวะที่ทนอยู่ไม่ได้ และ อนัตตาอนัตตาต้องพูดว่าไม่ใช่ความไม่มีตัวตน มันไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้แน่นอน มันไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้แน่นอนพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะฟังหลวงพ่อนะหลวงพ่อจะสอนหัวข้อนี้แหละนะคะสอนมันมากๆเลยแต่ว่า เราต้องปรับโหมดเนาะฟังหลวงพ่อนี่ต้องปรับโหมดใหม่นะปรับโหมดใหม่ค่ะเครื่องเครื่องที่เรารับรู้เนี่ยสมองของเราเนี่ยนะคะต้องปรับโหมดใหม่ไม่งั้นฟังหลวงพ่อไม่ออก ที่ท่านจะถามว่า จับมือลิงได้ไหม เราจับมือลิงได้ไหม จับมือลิงได้ไหมคะจับได้จับได้เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าแต่ลิงมีสี่ขานะ นึกตามออกไหม เราบอกว่าเราจับมือลิงได้นะคะเสร็จแล้วท่านก็พูดใหม่ว่าแต่ลิงมีสี่ขาแต่ลิงเป็นสัตว์มีสี่ขานะตกลงเราจับมือลิงได้ไหม เอออย่างนั้นแหละนะคะมันทำให้เราฉุกคิดแล้วถึงบางอ้ออย่างขนาดหนักเลยนะคะอาการที่ อนัตตาคือความเข้าใจว่าไอ้ตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นตัวตนที่เที่ยงแท้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันไม่มีตัวตนที่คงอยู่เป็นอยู่ไม่มีวันตายนะมีไม่มีไม่มีไม่มีนะคะแต่ว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะมีอยู่เราจึงทุกข์ไง เราจึงทุกข์ไงพอน้ำเหนือพอฟังอย่างนี้นะคะสุขทุกข์มันอยู่ที่มือนะมันเหมือนกับเล่นของเล่นเนี่ยนะเนี่ย นี่มะนี่อย่างเงี้ยลูก ถ้าถ้าคิดไม่เป็นก็ทุกข์ทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกินพอคิดเป็นก็อุ้ยตายแล้วไปทุกข์อยู่ตั้งนานนะเลิกทุกข์ เลิกทุกข์นะคะพระพุทธเจ้าจึงเป็นพระศาสดาเอกของโลกที่ชี้ทางให้เราซื่อๆชัดๆแต่เราพยายามหาทางที่คดเคี้ยวอ้อมค้อมมากเราก็เลยไม่สามารถที่จะพลิกฝ่ามือศาสนาพุทธเป็นศาสนาพุทธที่ซื่อและก็ตรงค่ะชี้ทางให้เราอย่างนี้ให้เราพลิกหงายฝ่ามือขึ้นมาได้พอเราพลิกหงายฝ่ามือขึ้นมาได้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะเราก็วางดิวางอะไร วางทุกข์นั่นแหละถือไว้ทำไมอ่ะ ใช่ไม่ใช่เนนก็วางทุกข์ได้เนนก็บอกปะโถเอ้ยเราทุกข์อยู่ตั้งนานใช่ไม่ใช่ฉลาดขึ้นมาแล้วยัง ชุมแพฉลาดขึ้นมาแล้วยังชุมแพ ชุมแพฉลาดขึ้นมาแล้วนะคะโอ้มันเป็นอย่างนี้เองเราคิดเป็นเราคิดเป็นนะคะลักษณะไตรลักษณ์เนี่ยบอกชัดๆมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงแล้วมันก็มันทนอยู่ไม่ได้ให้เห็นเลยว่ามันทนอยู่ไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้มีตัวตนที่เที่ยงแท้แน่นอนที่จะให้เราจับยึดมันได้ จบไม่จบจบไม่ต้องไปถือทุกข์อีกไม่มีทุกข์แล้วนะคะพอไม่มีทุกข์แล้วเราเป็นผู้ว่างจากทุกข์เราก็เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมเห็นไหมเห็น เห็นดวงตาเห็นธรรมนะคะเป็นเรื่องที่ตรงเป็นเรื่องที่ตรงแล้วเราไม่ต้องแบกทุกข์ไปกับเรานะคะมาบวชคราวนี้ลูกไม่แบกทุกข์เลยนะไม่แบกทุกข์กลับไปละนะคะทิ้งทุกข์ไว้ที่วัดนั่นแหละ เดี๋ยวหลวงแม่จะเอาทุกข์ไปทำปุ๋ย นะคะเจริญพรลูกทุกๆคนค่ะขอให้ลูกเป็นผู้ที่เจริญเจริญธรรมและเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยเบี้ยวไม่เคยหลอกขอให้ลูกถึงธรรมค่ะสาธุ